และนี่ก็จะเป็นกระถางกระชาย2กระถางที่แม่มะลิซ้อนปลูกไว้แล้วเขากำลังเจริญเติบโตเต็มที่แต่ยังไม่แก่จัดนะคะ จะเป็นช่วงที่ปลูกได้สักพักหนึ่งแล้วเขางอกหน่อแล้วก็โตขึ้นมาค่ะ และเป็นช่วงที่ใบกระชายกำลังสวยงามค่ะ ถือว่าเป็นไม้ประดับได้ชนิดหนึ่งเลยนะคะ ก็ดูแลกระชายพร้อมกับผักกระถางอื่นๆนะคะ รดน้ำใส่ปุ๋ยธรรมดาไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย กระชายเป็นผักสมุนไพรที่ปลูกง่ายๆมากเลยค่ะ ดูแลกระชายเรื่อยๆ รดน้ำใส่ปุ๋ยจนกระทั่งเนี่ย ใบกระชายเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เหี่ยวเฉายุบตัวลง แสดงว่ากระชายนั้นแก่จัดแล้ว พร้อมที่จะให้เราเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ